สวัสดีค่ะ พบกับครูนันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับป.1 วันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ในหัวข้อแรกนะคะ เราจะเรียนการเท่ากันและไม่เท่ากันค่ะ ให้นักเรียนพิจารณานะคะ ตุ๊กตาหมีของวีนากับตุ๊กตาหมีของสินีนะคะ มีอยู่กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะคะ ของวีนามีอยู่ 11 ตัว ต่อไปของสินีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะคะ นับได้ 11 เท่ากันเลยนะคะ แล้วเราก็ดูนะคะ การจับคู่เนาะ การจับคู่ของตุ๊กตานะคะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 คู่ที่ 3 คู่ที่ 4 คู่ที่ 5 6 7 8 9 10 11 นะคะ มี 11 ตัวและจับคู่ได้หมดทุกตัวพอดีเลยนะคะ แสดงว่าตุ๊กตาของวีนากับสีนีมีจำนวนเท่ากันนะคะ สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้เลยค่ะ 11 เท่ากับ 11 นะคะ ต่อไปเรามาพิจารณารูปที่ 2 นะคะ รูปที่ 2 มีเต่าอยู่ 12 ตัวค่ะ แล้วก็มีกระต่ายอยู่ 11 ตัวนะคะ จับคู่นะคะ คู่ที่ 1 คู่ที่ 2 คู่ที่ 3 คู่ที่ 4 คู่ที่ 5 คู่ที่ 6 คู่ที่ 7 คู่ที่ 8 คู่ที่ 9 คู่ที่ 10 คู่ที่ 11 นะคะ ส่วนคู่ที่ 12 ไม่มีกระต่ายนะคะ มีแต่เต่าตัวเดียวนะคะ เราก็จะเห็นว่าการจับคู่เนี่ยทำให้เหลือเต่าอยู่ 1 ตัวนะคะ ดังนั้นเต่ากับกระต่ายเท่ากันไหมคะ เต่ากับกระต่ายไม่เท่ากันนะคะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 12 ไม่เท่ากับ 11 ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ การเท่ากันและไม่เท่ากันนะคะ โดยใช้วิธีการจับคู่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ หัวข้อต่อไปเราจะเรียนเรื่อง เป็นการเปรียบเทียบเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นมากกว่าและน้อยกว่าค่ะ อย่างตัวอย่างที่ 1 นะคะ โจทย์บอกว่าตะวันมีคลิป มีตัวหนีบ 14 ตัวนะคะ ส่วนกิติมีตัวหนีบ 16 ตัวนะคะ แถวแรกเป็นของตะวัน แถวที่ 2 เป็นของกิตินะคะ ตะวันมีอยู่ 14 ส่วนกิติมีอยู่ 16 นะคะ อันนี้เราก็พิจารณาจากรูปเนาะ เราก็จะเห็นว่า ของตะวันเนี่ยมีอยู่ 14 นะคะ ส่วนของกิติมีอยู่ 16 เนาะ ก็จะจับคู่กันแล้วก็เกินมาอยู่ 2 ใช่ไหมคะ ตรงนี้เขาก็จะให้พิจารณานะคะ เลขโดดในหลัก 10 มีค่าเท่ากันนะคะ จึงพิจารณาเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ 4 น้อยกว่า 6 หรือ 6 มากกว่า 4 ดังนั้น 14 นะคะ น้อยกว่า 16 หรือ 16 มากกว่า 14 นั่นก็คือ ตะวันมีตัวหนีบทำไมคะ ตะวันมีตัวหนีบน้อยกว่ากิตินะคะ ส่วนกิติมีตัวหนีบมากกว่าตะวันนะคะ เราก็จะใช้ประโยคสัญลักษณ์แทนได้นะคะ เป็น 14 น้อยกว่า 16 หรือ 16 มากกว่า 14 นั่นเองนะคะ ต่อไปพิจารณารูปนี้ค่ะ เป็นรูปดอกไม้ 12 กับ 15 เนื่องจากหลัก 10 เลขโดดในหลัก 10 เท่ากันก็คือเลข 1 เนาะ มีค่าเป็น 10 เท่ากัน จึงพิจารณาเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ เราก็จะพิจารณาแค่หลักหน่วยก็คือ 2 กับ 5 เนาะ 5 เนี่ยนะคะมากกว่า 2 หรือ 2 น้อยกว่า 5 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 15 ก็เลยมากกว่า 12 ด้วยนะคะ ส่วน 12 ก็น้อยกว่า 15 สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 15 มากกว่า 12 นะคะ หรือ 12 น้อยกว่า 15 นะคะ เขียนได้ 2 แบบเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะคะ โดยใช้มากกว่าและน้อยกว่า ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดของเราค่ะ อันนี้แบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนเลยนะคะ หน้า 75 นะคะคำสั่งก็คือให้นักเรียนเติมเครื่องหมายมากกว่านะคะ น้อยกว่า หรือเท่ากับนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะอย่างเช่นข้อ 1 เราก็มาพิจารณาดูนะคะ มี 12 กับ 17 นะคะ เวลาพิจารณาให้ดูตัวแรกเป็นหลักนะคะ เราก็จะดูตัวแรกเป็นหลักก็คือ 12 นะคะ เราก็พิจารณา 12 ว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า 17 นะคะ 12 ทำไมคะ 12 ก็คือน้อยกว่า 17 นั่นเองนะคะ ก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ต่อไปยกตัวอย่างข้อ 2 อีกนะคะ ข้อ 2 มีจำนวน 15 กับ 10 บวก 5 ค่ะ 15 ตัวแรกไม่มีปัญหาอะไร แต่ 10 บวก 5 เราต้องหาคำตอบก่อน 10 บวก 5 เป็นเท่าไหร่คะ เอา 10 ไว้ในใจนับต่อไปอีก 5 10 แล้ว 11 12 13 14 15 นั่นเอง พอได้ 15 มาเราก็จะเห็นว่าเปรียบเทียบจำนวนก็คือ 15 กับ 15 15 กับ 15 เป็นไงคะ 15 กับ 15 ก็มีค่าเท่ากัน ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ ต่อไปข้อ 3 18 และ 19 นะคะ เวลาพิจารณาต้องดูเลขตัวแรกก็คือ 18 18 น้อยกว่าหรือมากกว่า 19 คะ ถูกต้องแล้วค่ะ 18 น้อยกว่า 19 นะคะ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าเหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 มี 12 และ 7 นะคะ เวลาพิจารณาเช่นเดิมให้ดูตัวเลขตัวแรกก่อนเสมอนะคะ ตัวแรกของเราคือ 12 12 มากกว่าหรือน้อยกว่า 7 คะ 12 มากกว่า ถูกต้องค่ะ ใส่เครื่องหมายมากกว่าแบบนี้เลยนะคะ จากที่ครูยกตัวอย่างไป 4 ข้อนะคะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมเอ่ย ลองทำดูนะคะ เหลือข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 11 12 13 14 15 และ 16 ค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็สามารถส่งงานมาที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ